เอาไว้อย่างนี้มาเด้อพี่น้อง
โอ้
มาล้างเห็ดเด้อมื้อนี้มีเมนูใหม่แม่ก็ว่าสิพาหมก หลังจากไปหาเก็บมามื้อเช้านี่ หมกเห็ดสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ไม่ปวดคอดอ
แซ่บ ปวกขอดอ หมกแซ่บเด้อพี่น้องหมกเป็นวัตถุเห็ดนั่นล่ะ แซ่บซ้ำเบิดแต่ว่าทั้งปวกเขาดอแซ่บกว่า
อืม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดปัวข้าวดอคือเก่า บ่หลายดอก สิหมกเอาเมนูหมกหมกตั้ง เล็กอย่างเฮานี่ล่ะคันมีเท่าตั้งเท่าก็คือดีคือกัน กำลังก็ดีขึ้นมาหลายเติบแล้วล่ะลูกหลานเที่ยวล้างแผลอยู่
เดี๋ยวจักอาทิตย์นึงก็จะได้เกี่ยวข้าว แล้วบาด
เฮ็ดข้าวหลามพอดีเมียขอแข็งแรงล่ะเฮ็ดข้าวหลาม
ร้านผ้ากินข้าวใหม่มาแล้วลูกหลานเลย
เดี๋ยวนี้ยังกินข้าวหุงข้าวเจ้าอยู่ รักษาลำไส้อยู่
เฮ็ดข้าวหลามสู่พ่อแม่พี่น้องกิน
เสียงหมอลำสูงกินเพิ่นเฮ็ดงานวันเกิดเฮ็ดบุญนำบรรพบุรุษเพิ่นพู้น ถ้าเมียขอแข็งแรงก็อยู่พู้นแหล้ว แต่ว่าอดเอาอยู่เดี๋ยวนี้ คนมักม่วนบ่ตายดอกเนาะลูกหลานเนาะ ให้อะไรเสียงของเสียงกลองมันจัง บ่อยู่ดีมีแรงปานใด พ่อใหญ่ถินได้อยากไล่
อายุยืนใครอยากได้ก็ได้เอา
บ่เชื่อ
ไผม่วนไผเป็น ตายไว้
บ่ตายได้บ่
ออกเลขห้าน้อยไปถึงเมื่อคืน
ออกคือบ่ซื้อ
ที่หนึ่งสอง
โอ้ยเอายับมาให้แน่แม่
เดือดฟ้าลงไปถึง
คือบ่ซื้อบ่ครับสวัสดี
พวกเขารอเกิด สองมื้อน่ะ เกิดแตะบางเก่าเนี่ยแถวเถียงนี่ล่ะปีกายก็เก็บกับ น้องฟางเพื่อตะฟางนั่นล่ะ
ออกซะฟ้าอยู่ปีมันบ่มาหา
ฟางทางอีสานลูกบ่สำบาย ว่าสิมาหายาก่อนนี่ล่ะ
ถ้ามัน ถ้าเพิ่นมาพอดีมาเก็บเห็ดม่วนคือซุปี
อยู่ดีมีแรงฮักกันมั่นแก่นคือเก่าหั่นล่ะคืนมาก็ได้ ให้กำลังใจแม่ใหญ่กอหลายๆเด้อ ลูกหลาน ขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆกับหยังก็สมนึก อิหยังก็
ตรงนี้หอมอ่อน
หอมอ่อนนั่น
ด้านครับประจำ
กราบทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะที่คอมเมนต์ที่เว้าความม่วนๆอวยพร ก็ขอให้พรนั่นกลับไปหาลูกหาหลานคือเก่าหั่นนะพ่อแม่พี่น้อง
มีหลายคนอยู่ดอกจื่อได้แน่จื่อบ่ได้แน่มีบาววุฒิแน่มีอันนี้แน่
อืม แฟนประจำก็หลายคนอยู่
หลายคนอยู่ ที่เพิ่นคิดฮอดคิดถึงมา
นี่ล่ะ เพิ่นว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเป็นแต่ลูกหลานให้กำลังใจก็ดีใจหลาย เป็นยาอันเม็ดหนึ่งแบบดีๆมาเสริมพลังให้แม่ก่อนนี่ล่ะเอามือยับไปแน่ ก็แต่ก็สิให้ล้างผู้เดียวซะดอก ล้างเถอะ
เอาล่างล่างแล้วสิไปดังไฟเด้อเอาล่างล่าง ก็ล่างผู้เดียวแค่รับปากมา
เตรียมอุปกรณ์หมกแล้วบัดนี้ โอ้กวนน้ำปลาลงอ้าวหัวตะไคร้เฮาทุบมุนๆหอมนี่ เอาห้องพื้นแล้วก็ นี่เฮ็ดฮะ ล้างดีๆแล้วล่ะ เอาขึ้นจากน้ำ
แต่จะไปเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเลย มาหมกเห็ด
เฮ็ดปวกขอดอ
ให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดปลาขอดอหมกกินน้ำกัน แต่ไปเกี่ยวขอดอมันก็ออกตาม แต่ละปี
เกลือสาว ข้าวได้ที่ละชูรสกับเกลือ อ่าไว้ตู กินอาหาร บ้านๆนี่ฮักอีสานบ้านเฮาเบิ่งนี่ล่ะเน้นหนักแล้วจังซี่ล่ะ ใส่ละหมึกพริกสดเฮา หมกใส่บ่ต้องตำดอก ถ้าอยากเผ็ดก็ยำใส่โลด เบิดอยู่บ่ปานน่ะ
อืม เอาเบิดโหลด
เอานี้จากนี้โอ้ยเห็นเฮ็ด เพื่อนของ น้ำกระเจ้ายาว สามสั่นบ่ได้ใบตอง หอมตัวเฮ็ดละโงกบานคือกันแต่กี้ มีแต่หมกเอาแหล้ว เอาไปต้องกรุงเฮาเดียว ไปต้องกรุงก็หายากว่ะ เฮาก็เอาจั่งซี้ล่ะเอา ก็เห็นอยู่ดอก แต่ถ้าผู้ลางคนก็มีหีบขีบ เอาเอาไปใส่ไปไง
อ่าหมกบ่ใหญ่หนึ่งบัดนี้ก็ก็หมกแล้วก็เอามาตั้งเท่าเขาเอาไฟข้างไกลเขาก็ตั้งที่สูงๆซะก่อน
เอาปลาแม่แม่นี่หั่นสิเสื้อ
เอา ไฟมันอ่อนลงเขาจังควาตั้งทั้งลุม
มันสิหอมเลยรสชาติกว่ากัน
หอมแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาไปไง
หมกแล้วบ่ทุเฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดหยังก็ได้
อัน เฮ็ดนางป่าเฮาก็เฮ็ดผสมนะเนาะ ก้อยก็ก้อยเบิ่งล่ะ ก็มาทอดก็มีตัวเฮ็ดนางฟ้า แล้วแต่ผู้มัก
มาพี่น้อง สุกก็คือฮอด
อือให้มัน
พอไข่
เบิ่งคันมาสุกเอาไปใหม่หั่นตัวมันสิยากก็บ่ได้จ้างคือขี่รถเลย แต่ถ้าพี่ทับจองเฮา หอมเนาะ
ครับเดี๋ยวที่เฮ้ย
อืม มีน้ำเอาอีกได้นี่
หนามัน
เบิ่งบายเบิ่งหมกพี่กะจักดอก อืม กินดิบเขายังกิน ว่าตรงนี้เป็นหยังล่ะคือใส่คนพิการทีเดียวนี่
โอ้หอมพี่น้องมันจะแสบด้วยตัวเนี่ยมามามาพิสูจน์กันเบิ่ง
มาวันนี้ไปเรียน
ว่าแสบว่าแสบนะ
อ่ะแม่กินข้าวเจ้า
หน้าว่ามันแกง
ไม่กินเองมัน อืม แซ่บบ่พี่น้องใจ
อืม
แซ่บกว่าแกงแซ่บไปคนละแบบน่ะอ่ะ
แสบว่าแกงพี่น้อง มามามา ทุกคน
มันหมดเลยเว้ย นอกมันจะบ่นอ อืม
พริกมันกับบ่เผ็ดแต่มันสุกแล้ว
อืม
อืม
ใส่ไว้ที่เนาะ หอมในลูกหลาน แซ่บแซ่บ แซ่บไปคนละแบบกับแกง
ลมแห้ง
อืมอืม
จักลองจะขำมึง
อืม
เจ้ากินนะทิม
สิบ่ตายบ่ อยากเว้ย
นอนเอ้ยเอ้ย
อยากบักพริก มันได้เฮ็ดแผลตองบ่ โอ้ มันเป็นคือเก่าตายบัด ว้าย มันบ่จัก จักรสชาติล่ะ มันบ่ใช่ข้าวแล้วมันยัง
ใช่
มันปานดูน้ำบ่เฒ่าเลย โอ้ยแซ่บบ่แม่พี่น้องเลย ไปหอดกันมากินน้ำกันเด้อเบิ่งให้ติดตามให้แน่ล่ะบ่ได้มากก็ได้ อืม พูดครับผม จ้าป้าดาวพี่ถินไปเขียนชื่อให้เพิ่นนี่ล่ะ
ไป อ้าวขอขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกคนทุกคนเด้อที่เบิ่งช่องพ่อถินแม่เกาะฮักอีสานบ้านเฮา อ้าวท่านนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องท่านนี้พ้อกันใหม่เด้อเอาอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ